การรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของกลุ่มเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านคำนกเปล้าอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเป็นการดำเนินธุรกิจการปลูกและแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์โดยเน้นการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสดใหม่สะอาดนอกจากนั้นยังช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย นายรุ่งทวีคำแข็งผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนรวบรวมและแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของกลุ่มเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านคำนกเปล้าเปิดเผยว่าได้มีการรวมกลุ่มในชุมชนขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านให้ได้มีงานทำโดยรับซื้อในราคาที่สูงกว่าพ่อค้าคนกลางเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 วิสาหกิจชุมชนแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นรูปแบบการส่งเสริมให้คนในชุมชนมีอาชีพมีรายได้พึ่งพาตนเองและยังเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชนอีกด้วย
แต่ก่อนที่เราจะมา ตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพราะว่า อำนาจต่อรอง คือราคามะม่วงหิมพานต์ถ้าเป็นเม็ดสด ทางโรงงานจะเป็นผู้กำหนดราคามา แต่ทีนี้เขาบอกมาเท่าไหร่เราก็ต้องขายเพราะว่าเราไม่มีอำนาจที่จะไปต่อรองอะไรกับเขาเพราะว่าเป็นเกษตรกร จึงมารวมกลุ่มกันเพื่อแปรรูปเพื่อที่จะได้มีอำนาจต่อรองสินค้าถ้าเขาไม่ซื้อกับเราเราก็เก็บไว้แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้สร้างงานให้เกิดขึ้นในชุมชน อย่างยั่งยืน ตอนนี้ เฉพาะจดทะเบียนกลุ่มนี้มี14คนแล้วก็มีเข้ามาเพิ่มมาอีกประมาณ10กว่าคน แล้วก็เฉพาะสวนนี่ก็30กว่ารายที่เข้ากลุ่ม ที่เอามาขายให้กับกลุ่มของเราคือเม็ดมะม่วง เพราะว่าเราซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดเพื่อพยุงราคาให้กับชาวสวนให้เพิ่มรายได้ขึ้นมาเป็นส่วนต่างที่จะได้รับ
ทางด้านของชาวบ้านที่เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มีความพอใจเป็นอย่างมากที่ได้เข้าร่วมวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้เพราะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะไม่โดนตัดราคาจากพ่อค้าคนกลางและมีอาชีพในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย
ก็เป็นเกษตรกรทำมาก็ประมาณ 14-15 ปีแล้วค่ะ ตอนแรกเราก็ขายให้พ่อค้าคนกลางก็ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ทีนี้เราก็มาจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เราก็จัดส่งในกลุ่มแล้วก็ แปรรูปเองแล้วก็ขายเองก็ทำให้มีรายได้ดีขึ้นทำให้ภายในหมู่บ้านมีอาชีพส่งเสริมอาชีพให้แก่ชาวบ้านรายได้ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยค่ะทำให้ชาวบ้านแถวๆนี้ มีอาชีพแล้วก็มีรายได้เพิ่มจากที่เดิมเราส่งแต่พ่อค้าคนกลางเราก็รายได้น้อย
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของกลุ่มเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านคำนกเปล้า นอกจากจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้ว คนในชุมชนยังมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ชาวบ้านมีอาชีพสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากต่อไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ชนาการเล็กกระจ่าง NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี